สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่อง บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกุมภ์ ที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้านะคะ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ ไม่มีใครอยากจะ ให้เกิดขึ้นเนาะความรักนะคะ ทุกคนก็อยากจะมีแค่2นะคะ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ รับมือยังไงนะคะ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ การทำนายนี้นะคะ เราจะทำนายกันเกี่ยวกับ สถานการณ์ปัจจุบันนะที่คุณต้องเจอนะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอีก 3 เดือนข้างหน้านะคะ นับถัดจากนี้นะคะ ก็คือเดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม แล้วก็เดือนกันยายนนะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม กันจากสถานการณ์ปัจจุบันที่คุณต้องเจออยู่นะคะ ต้องเผชิญอยู่นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ คือคุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่10เหรียญนะคะ ปัจจุบันนะสำหรับบางคนนะ อาจจะคบกับ ชาวธาตุไฟด้วยหรือเปล่านะคะ อาจจะคบกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นไปได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีลักษณะเหมือนเด็กอะนะคะ ตอนนี้น่าจะอยู่ในจุดที่กำลังเรียนรู้นิสัยใจคอกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณยังอยู่ในจุดนั้น แต่ว่าเป็นการเรียนรู้แบบที่ ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับ ชัดเจนนะว่าถึงเรียนรู้อยู่แต่ว่าความรู้สึกเนี่ยให้ความอบอุ่นเหมือนครอบครัวนะคะ หรือไม่ก็คือมีการได้พบปะนะคะ เจอกับครอบครัวของแต่ละฝ่ายแล้วอะไรแบบนี้เนาะ สถานการณ์ปัจจุบันน่ะยังไม่ถึงขั้นแบบว่ารุนแรงแต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้านะคะ ความสัมพันธ์หยุดนิ่งนะคะ ปัจจุบันก็คือ จริงๆการอยู่ในช่วงเรียนรู้นะคะ ซึ่งจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ควรจะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน หยุดชะงักลงนะคะ ไม่ถึงขั้นทะเลาะกัน แต่ว่า มันก้าวต่อไปแบบช้ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณในปัจจุบันนะคะ ที่กำลังเผชิญอยู่นะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรคะ ได้ไพ่ The Tower นะคะ 8ถ้วยค่ะ แล้วก็3ไม้เท้านะคะ ความรู้สึกของชาวราศีกุมค่อนข้างหนักนะคะ สถานการณ์อาจจะดูเหมือนไม่หนักหนาสาหัสแต่กระทบใจคุณรุนแรงนะคะ คุณอยากเหมือนว่าสิ่งที่คุณรู้มานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ช็อกความรู้สึกคุณมาก คุณรับไม่ได้นะคะ ตั้งตัวไม่ทันนะคะ คุณอยากเดินออกจากตรงนี้ไปเลยอะไม่อยากจะสนใจแล้ว ไม่ว่าเขาจะมาดูแลเอาใจใส่นะคะ อะไรก็ตามอะ คืออยากจะเดินออกไปเลยนะคะ หลายท่านอาจตัดสินใจที่จะ เหมือนคิดว่าน่าจะเดินออกไปเองอะนะ คุณจะไม่ทนแบบเนี้ย แต่ใจหนึ่งน่ะ คุณก็ยังมองเห็น นะคะ มองเห็นยังมีความคาดหวังกับอนาคตข้างหน้าว่าถ้าความรักครั้งนี้มันเป็นไปได้นะคะ มันก็น่าจะมีความสดใส มีเรื่องราวดีๆที่รออยู่ แต่สถานการณ์ปัจจุบันทำให้คุณรู้สึก ช็อกนะคะ แล้วก็ เหมือนไม่อยากจะอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ คนที่คุณคบอยู่นะคะ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ ได้ไพ่ราชาถือถ้วยค่ะ ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่สองถ้วยค่ะ เขายังเหมือนกับเขายังรักคุณอยู่นะ มากๆเลยนะ แล้วก็ คือยังไงเขาคิดว่าเขายังแบบมอบความรักให้คุณได้นะคะ การอยู่กับคุณยังเป็นความมั่นคงนะคะ ถึงแม้ตอนนี้สถานการณ์จะเปลี่ยนนะคะ อาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่มั่นคง แต่เขาก็ยังรู้สึกรักคุณ รู้สึกอยากที่จะดูแลแล้วก็อยากที่จะคงสถานภาพนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ต่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของมือที่3นะคะ หรือว่าคู่กรณีของคุณนะว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรนะคะ ได้ไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่10ถ้วยค่ะ แล้วก็ ไพ่ The Fool นะคะ ความรู้สึกของ มือที่3นะคะ หรือว่าคู่กรณีของคุณนะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ย คนคนนี้นะคะสามารถมอบความมั่นคงในชีวิตให้กับเขาได้ เขาอยากที่จะใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ เป็นครอบครัวนะคะ ใช้ชีวิตแบบ เป็นครอบครัวกับคนนี้นะคะ คือ เขารู้สึกว่าคนคนนี้ มีความพร้อมนะคะ พร้อมทั้งเรื่องความมั่นคงนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็อายุเนาะที่ความรู้สึกของเขาที่เขาอยากได้เนาะอยากอยู่เป็นครอบครัวอยากอยู่ไปนานๆนะคะ แต่เขาเองอ่ะก็เหมือนมองไม่เห็นจุดหมายเหมือนกันนะ เขารู้สึกว่าการอยู่ตรงเนี้ยมันก็อยู่ได้อยู่ไปเรื่อยๆนะแต่ว่า ความที่แบบว่าจุดหมายน่ะก็ยังไม่มีนะคะ บางครั้งเขาก็อยากจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนกัน อาจจะไปแบบ อยากพักอยากให้สถานการณ์มันเปลี่ยนนะคะ อยากให้มีความมั่นคงมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ว่าบรรยากาศความรักของคุณนะคะ รักสามเศร้าครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่ The World ค่ะ ไพ่9ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ Strength ค่ะ ความสัมพันธ์ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ถึงแม้ว่าบรรยากาศโดยรวมจะดูดีขึ้นนะ หรือว่ามีการแบบ ที่เปลี่ยนแปลงนะ บางสิ่งบางอย่าง ที่รู้สึกเหมือนว่าทำให้ความรู้สึกดีขึ้น แต่ว่า คนเจ้าชู้อะนะ ก็ยังหยุดไม่ได้นะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ก็ทำให้คนเข้าหาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมอ่ะ มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบที่ต้องใช้ความอดทนนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ยังไม่ได้เปลี่ยนไป ถ้าคุณอยู่ตรงนี้ต่อเนาะ คุณก็ต้องใช้ความอดทน เหมือนกับทำใจอะนะคะ ว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันยังไม่จบเนาะ มันเป็นเรื่องที่จะต้องเข้ามานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องราวความรักในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่6ไม้เท้านะคะ ไพ่8ดาบนะคะ แล้วก็ไพ่อัศวินนะคะ ถือดาบนะคะ ในเดือนนะคะ สิงหาคมนะคะ อุปสรรค ต่างๆในความรักเนี่ย ความสัมพันธ์ครั้งเนี่ย สถานการณ์น่าจะเปลี่ยนมาทางคุณแล้วนะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าจะมาทางคุณนะคะ เป็นหลักอะ แล้วเหมือนแบบเป็นพูดเขาแบบเป็นเขาเลือกคุณอะ คุณเป็นคนที่ได้รับชัยชนะนะคะ สำหรับความรักครั้งนี้ แต่คุณก็ยังมองไม่เห็นว่าจะแก้ปัญหาแบบนี้ได้ยังไง เพราะมันก็ยังอยู่แบบ ที่เป็น3คนอยู่นะคะ แล้วก็ เป็นความรักที่พยายามนะคะ เหมือนกับพยายามที่จะแก้ปัญหานี้ให้มันผ่านไปให้ได้นะคะ แต่ก็ยังรู้สึกว่า ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนหรือว่าจะทำแบบไหนนะคะ ที่สถานการณ์มันจะเปลี่ยนหรือว่าแก้ปัญหาตรงนี้ให้จบลงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในเดือนกันยายนนะ สถานการณ์จะดีขึ้นไหม จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะ ได้ไพ่ The Hermit นะคะ ตามมาด้วยไพ่ Justice ค่ะ แล้วก็ ไพ่5ดาบนะคะ ในเดือนกันยายน คุณค่อนข้างที่จะเริ่มนิ่งกับสถานการณ์แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ความชัดเจนค่อนข้างมีว่า ความยุติธรรมสำหรับคุณนั้นยังมีอยู่นะคะ ชัยชนะเป็นของคุณ เพียงแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าเหมือนแบบ โดดเดี่ยวอะโดนทอดทิ้งให้แก้ปัญหาคนเดียวนะคะ แต่จริงๆความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้นนะคะ น่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนสำหรับคุณมากขึ้น แล้วก็น่าจะเป็นทิศทางที่ดีสำหรับคุณนะคะ หลังจากที่คุณต้องอดทนมา คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บอารมณ์ได้ดีเลยนะคะ คุณใช้สติในการแก้ปัญหานะคะ แล้วก็มีความนิ่งนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ซึ่ง ทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดนะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ คุณก็จะได้รับความเห็นใจได้รับความแบบความยุติธรรมนะคะค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนกรกฎาสิงหาและกันยายนนะคะสำหรับ คนที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้านะคะ Marine Tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ทุกข์ใจนี้ไปนะคะ แล้วก็พบกับความสุขนะคะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ